สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องนะครับทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะมีลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนของวันที่ 23 นะครับเดือน 7 2567 นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมทุกครั้งนะครับแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆเนาะ ก็อาจจะมีเสียงดังรบกวนนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเพราะว่าผมอัดคลิป ที่ทำงานนะครับเนาะพอดีรถมาช่วงใกล้ๆเบรกนะครับพี่ๆ สำหรับแนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ก็ถือว่า มาในตัวเด่นเนาะแล้วก็ตัวเจาะก็ยินดีด้วยนะครับลาวสามัคคีผมให้ 6 กับ 2 ผลที่ออก 204 กับ 52 นะครับพี่ๆเนาะทำไมไม่เป็น 62 หรือว่าเป็น 4220 เนาะเนี่ย 3 ตัวก็ผิดตัวเดียวนะครับผิดเลข 6 กับเลข 4 นะครับผม2 2 มา 52 เนาะ6เนี่ยไม่มานะครับพี่ๆใครเอา 2 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 52 นะครับมาสายรูด ส่วนลาวสามัคคี VIP ให้ 8 กับ 4 ผลที่ออก 602 กับ 96 นี่ดูพี่ๆ620 มาอยู่ฝั่งนี้นะครับน่าเสียดายเนาะก็หลุดไปนะครับ ให้ 4989 เข้ามา 96 นะครับผม ลาว VIP ให้ 3 กับ 7 ผลที่ออก 307 กับ 23 นะครับอันนี้ก็เสียดายนะครับพี่ๆเพราะว่าถ้าเกิด 3 ตัวเนี่ยผมให้ 730 เนี่ยแตก 3 ตัวนะครับผมเน้น 30 กับ 38 เนาะแต่ว่าผมให้ 738 นะครับ น่าเสียดายมากๆนะครับพี่ๆเนาะ ใครรูดที่ 3 นะครับเข้าไปที่ 3223 นะครับพี่ๆส่วนใครเอา 7 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 07 นะครับผมเนาะก็มาทั้ง 2 ตัวเด่น ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อกี้เสียงดังรบกวนต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับอย่างที่บอกเนาะเพราะว่ารถมารับงานนะครับก่อนเบรกนะครับ แนวทางวันนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้พี่ๆสมาชิกรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้ามาทักทายสอบถามได้นะครับเนาะ ลาวสามัคคีนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 3 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 นะครับคืนนี้ 90 92 95 30 34 35 3 ตัวนะครับ390 นะครับผม นะครับผม ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ ลาวสามัคคี VIP ผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับ สายรูดให้ไปที่ เลข 7 10 16 19 70 76 79 3ตัวให้ไปที่179นะครับผม ตัวเน้นก็จะเป็นที่ 79 นะครับแล้วก็ 70 16 นะครับผม ส่วนลาว VIP นะครับ ลาว VIP ผมได้เลข 2 กับเลข 6 นะครับพี่ๆสายรูดให้ไปที่เลข 2 นะครับ 20 26 27 60 63 67 นะครับ 3 ตัว 620 นะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ออก 602 รอบนี้ไม่แน่นะครับคืนนี้อาจจะมาในลาว VIP ก็ได้เนาะ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับน้องแอดก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับพี่ๆ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะชื่นชอบในรอบไหนก็คืนนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ